โอ้โหมะใหญ่ของเรานะคะ พี่แซมสั้นนะ มะสีเกตขี่เองเลยพี่น้องคุณ มีเพื่อนเดินตามด้วยนะคะสาม แม่นผู้เบาโอ้ยแม่นผู้เบาการกล้วยบ่นั่นการกล้วยอีหลีตัวนั้นเดินตามนั่น ผู้เบาก้านกล้วยแล้วก็อีกเชือกหนึ่งซื้อจังไดเนาะบ่ฮู้เพิ่น พี่แซมออกก่อนนะคะ ผ้าฝึกเดินนะคะฝึกเดิน ควานเสือ เป็นคน ขับเองนะคะพลขับเองเลยนะคะ ไปปีย่างตามผู้บ่าวไป ไปตามผู้บ่าวไป เราจะตามผู้บ่าวไปเราจะตามทันไหม <laughs> หนุ่มๆนะมีแต่หนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยสามเชือกนะ เพิ่นก็มีองครักษ์ข้างล่างพร้อมเพิ่นก็ฝึกอ่าย่างเคียงคู่กันไปนะคะให้ชินก่อนนะคะ มาเร็วๆบ่ทันผู้บ่าวเออ มื้อนี้บ่ได้ไปหาผู้บ่าวหน่อยไปหาไปนำผู้บ่าวใหญ่นี่ล่ะเฮา ไปเลย เออสาวสวย ตามตูดผู้บ่าว เป็นห่วงอยู่ห่างๆเพิ่นว่า <laughs> อุ้ยฝ่าวแห้ง อุ้ยอุ้ย รีบจัด จะทันและจะทันและผู้บ่าวนะคะ นั่น ฝึกไว้ฝึกไว้ เดินไกลอยู่นะเพราะว่าเห็นเดินตั้งนานแล้วนะคะสงสัยอ้อมออกไปหน้าศูนย์แน่ๆเลยนะคะ ผู้สาวน้อยเดินตามผู้บ่าวต่อยต่อย เดินตามตูดค่ะเออเสียงอะไรห้องละปี <laughs> เออเสียงบ่ออยู่ใสละลูก หาวหาวหาวน้ำผู้บ่าว ฝ้าวน้ำผู้บ่าวพุ่น ไปแล้ว เขาไปไหนหมด เอิ้นเบิ่งเอิ้นเอิ้นน้องเบิ่ง เอา คือมาหากันแบบเงียบเงียบว่ะมื้อนี้ว่ะ คือบ่มีเสียงเลย มื้อนี้เสียงคือเงียบว่ะ หืม นั่น <laughs> ฉลาด ฉลาด พุ่น เอ้ย ลอยหญ้าเข้าไปแม่อันลอยลอยเจออัน เฟียเขาเฟียไปเฟียมามาจอบลอยหญ้ามัดหญ้าเขาละว่ายางหนีอาดลาดเยอะ เอาเอามาไว้ก็มาวางลงน้ำน้ำเนาะอุ้ยปี มื้อนี้อุ้มคือเงียบแท้เนาะ พี่ปีกับโบโอกอากใส่กันเลยมื้อนี้ พ่ออูดไปหยัง ไปบ้าน โอ้โห โหเสาถูอีกนะ เออ อืม เอาถูลงไป เออพ่อถูให้บ่มีแห้งเออ ถูเองเลยดีกว่า อืม หนัง แตกแม่เจ้าปีแม่ หนังบางแห้งไง นั่นน่ะ เหมือนเหมือนเหมือนน้อยหน่าที่มัน สุกอ่ะมันจะสุกอ่ะตามันตียังสินะ <laughs> หนังกระแตกตีโอ้โหหนังขางหนังบาง หนังบางมาก ถูถูเร็วก็ไปหาเล่มหญ้ากิน อืม หญ้าบ้านเขานี่แซ่บอีหลี บ้านเจ้าของมีหลายปานใดกับบ่แซ่บ พุ่นอุ้มเอ้ยคนสิไปลอยอีกอะเด้อ อุ้มเอ้ย จอบลอยอีกแล้วนั่นนั่นนั่น มื้อนี้บ่มีเสียงผิดปกติว่ะ ก็เงียบคักแท้ว่ะ ออกออกแอกแอกกะบ่มีพ่อหน่อย อุ้มเอ้ย อุ้ม ปาโตมิตีลี ไม่มีเสียงตอบรับ <laughs> หมายเลขที่ท่านเรียก ไม่มีเสียงตอบรับจ้า ถูเข้าไป เออ มันสิได้ตัวใด เอาถูเข้าไป เออ เอาเข้าไป ไล่ไล่เสาบ่ทันได้หาย มันยังมีแห้งอยู่ เจ็บกระเดียกระดักกระดอกกระแดก อืม ฮึบ ว่าสิมาเสื่อนสาวอุ่มไปเที่ยว สาวอุ่มบ่ได้ไปจ้อยพอบ่อยู่เอ้ยอย่าเล่นดิน อย่าเล่นดินอย่าเล่นดิน เงียบไปเงียบมันเลยค่ะมื้อนี้มาแบบเงียบๆนะ โอ้ สงสัยไปเซลหมอลำ ไหลำไยโอ้ สงสัยไปเซลลำไยบ่ยนบ่มีเสียงแน่ๆเลยนี่แม่นบ่ ไปกรีดกราดลำไยมาติเสียงหาย มื้อแลงอีกคำผุนหน้าฮ้านเด้อจ้า มาเด้อค่ะแม่แม่ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า